ครับมื้อนี้เฮาก็สิมาแต่งหม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินใหม่นะครับ เพราะว่าสิมี ครูกศนมาอยู่นำครับเฮาก็เลยสิเฮ็ดหม้องแต่งหม้องกินใหม่ครับ ครับอืมต้องทันหน่อยครับ บักทันป่าบ่ครับนี่คือบักทันนี่หยังเชฟวุฒินี่
แม่นครับบักทันปลาครับ
ทันป่าเลยเด้ครับทันโคกอีหลีเลยเด้นี่
ทันปลาเมื่อทอนนิ้วโป้นี่ครับน้อยสมเฮาพอดี้นี่แหละ
โอ
อยู่โป้สักทีด้วยเท่ากับปั้นนี่แล้ว
<laughs> นี่ครับต้นแม่มันครับนี่ต้นใหญ่
เออต้นต้นแม่มันครับ
มันแล้งอยู่ครับช่วงนี้ หน้าฝนนี่
ว่าประกาศนี่เนาะเขาว่าอบตเฮ็ดเออว่าอบตเฮ็ดมันด้วยนี่
หวานดีครับ
ไม่แล้วนะนี่เดียวต่ำออกไปเลยนี่
บรรยากาศดีครับพี่น้อง
ปาดออกเลยพี่
เออมันเดียวต้นท่านต้นเดียวโคโลอยู่หั่น ก็แต่กับต้นกระเดาที่มันแยงขึ้นไป นี่นะแยงนี่ตัดขึ้นด้วยนี่
โอ้ย จงไว้เนี้ยอย่าไปตัดเถอะ
บ่แยงน้อยนี่
เออ
เดี๋ยวมันตัวมันอยู่ลึกมันแบบนี้
เออเออ สิม
ต้นนี้อยู่ได้ที่นี่
สิมปลายสิมไหนไปก็ได้
โอ้ทำเปียตรงไปรถแต่ว่าเรียฟันคือมันจะขึ้นเลย
ครับพี่น้อง
แต่มันไปได้มานี่
ว่า ก็แต่คันตัดก็ตัดอยู่เพราะว่ามันสายไฟว่าให้ให้ได้เขาได้ส้นแหน่ก็บ่เนาะ นี่เอาออกเลยเหรอ
นั่นน่ะสีห่างก็เสียแทนว่า
เออบรรยากาศครับ แต่เก่าของครัวเก่าเราอยู่ทางพุ่นครับ บัดนี้เราสิ
มืดกูจะมานอนตอน
เราสิออกมาพาโนรามาครับบัดนี้ครับ พาโนรามาครับพี่น้อง
เชฟรัฐเชฟรัฐ เชฟรัฐช่างเลยวะ
ถึงเขาจะหมดเวลาเพิ่นนี่
อืม ดันเห็นเอกสารได้ยามมื้อเช้า
แต่ละคนที่มีเวลามั้ง
นี่เรามาเฮ็ดต้อนรับครับเพราะสิมีแขกมาอยู่ใหม่ครับ
ต้นหนึ่งห้านี่มันถือใจ
แล้วก็สิได้เห็นกับ
พันเนี่ยพันเนี่ย
คุณครูต่างๆนะครับครูกศนครับ ติดต่อติดตามกันต่อไปครับ
มันที่ต่อเชฟรบนี่ไม่น่าไหวครับ
นะครับ
ฝากฝากช่องอันที่ต่อเชฟรบนะครับ รถชั้นแนวครับ
<laughs>
นี่ต้องฝากฝากช่อง TikTok วะ มีช่อง TikTok ว่าฝากช่องมาก็ได้ให้ไปติดตามช่องยูทูบ
อันนี้เขาเขาช่องสายเปย์ครับ
ได้เปรียบ
เราเป็นผู้ชมครับแล้วแล้วแล้วพี่สายเปย์ก็ชมชมเราอยู่เออเอ้ยหนูเปิดเบิ้งซุมือเออ มื้อนั้นก็ฝากบอกอยู่
รู้สึกว่ายั่วยวนเลย
คิดคิดจังไดกับอันคิดจังไดกับคุณสายเปย์ครับถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะให้เท่าใดครับ ผมให้ พันเปอร์เซ็นต์ เลยนะว่า อะไรว่าเขาติดตามเด้อว่านั่นแหละ
ใจว่าตีน้องอยู่แล้ว
แต่ว่าเขาตีทั้งตีทั้งซื้อก็ได้
แม่น
เออเขาตีทั้งนี้ก็ได้ ฝากไปนะ เชฟมีเฮาครับ โอ้ครับผม โอ้ธรรมะทะแมงอีหลีเด้อครับเด้อ สวดเด้อครับ เชฟมีเฮา ได้เคลียร์ออกครับ <laughs> ได้เคลียร์ออกครับเชฟมีเฮา ห้องน้ำเฮาก็มีแล้วครับ กว้างอีหลีครับ เล่นบึงลีหากันบ่เห็นนะครับแถวนี้ หมกไข่ปลาพี่น้อง หมกไข่ปลาจีน ครับผม
One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way or another, I'm gonna win ya. I'm gonna get you, I get you. One way or another, I'm gonna see ya. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you one day, maybe.